สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผมวันนี้ Honda Click 150 นะครับ เข้ามาติดกล่องท้าย เป็นกล่อง GIVI B32N นะครับ นี่ ตัวนี้จะใส่หมวกได้1ใบเต็ม ภายในก็จะมีพวกชุดดอทถาดรองให้ กล่อง GIVI จะประกันอยู่2ปีนะครับผม นี่ครับ กดปุ๊บ มันก็จะล็อกไปในตัวเลย GIVI ต้องเอากุญแจออกทุกครั้งนะครับ พอเวลาล็อก ถ้าเราเปิดกล่องอยู่กุญแจไม่สามารถดึงออกได้นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อกับทางร้านทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ พร้อมเบาะพิงให้อยู่นะ เป็นราคาโปรเลย เป็นเบาะพิงฟองน้ำจากแชทนิ่มๆเลยครับ นั่งพิงสบายมาก นี่ติดตั้งกับคลิก150แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ติดตั้งมือจับเป็นมือจับอลูมิเนียมนะครับ สำหรับตัว 150 นะ มันก็จะเข้ารูปสวยงาม แต่จะไปแบกของหนักๆมากก็ไม่ดีนะครับ อาจจะหักได้ ถ้าแค่ใส่กล่องเล็กๆ แบกของนิดๆหน่อยๆก็กำลังดี นี่ครับผม GIVI B32 รุ่นนี้ก็แนะนำเลยขนาดกระทัดรัด ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีราคาโปรพร้อมเบาะพิงให้อยู่นะครับเบาะพิงฟองน้ำนั่งพิงนิ่มสบายเลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ